จากที่ผมได้รีวิว GT Lite Pro ไปก็มีเพื่อนๆทักมาบอกเยอะครับว่าผมลืมใส่ตัว strap ไปนะครับ ตัว strap คืออะไรก็คือตัวนี้ครับ สายเนี้ยอันนี้ตัว strap ตัวนี้ที่พูดถึงนะครับ เนี่ยก็คือตัวนี้นั่นเองนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ซึ่งผมก็ยึดไว้แบบว่าตึงมากๆเลยก็คือจริงๆเนี่ยตัวที่ยึดแป้นเท้าตอนนี้ลอยจากพื้นนิดนึงด้วยนะครับแค่ผมเอานิ้วกดนิดเดียวเนี่ยเห็นไหมลอยเลย อีกอันนึงที่ใส่ไปก็คือด้านล่างตัวนี้นี่ ยึดกับตัวแป้นเท้ากับโครงข้างหลังตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีล้อมาด้วยนะ ด้วยความซื่อบื้อของผมเองนะครับ ก็ลืมใส่นะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าความแตกต่างระหว่างก่อนกับหลังใส่เป็นยังไง